สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูผัดมะเขือยาวใส่ใบโหระพานะครับ เนื้อสัตว์วันนี้ที่เราใส่นะฮะก็จะเป็นเนื้อไก่นะครับ บอกเลยว่าอร่อยมากๆนะครับเพื่อนๆ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีทำกันได้เลยครับ วัตถุดิบอย่างแรกของเราก็จะเป็นมะเขือยาวนะครับ วันนี้ผมใช้อยู่ที่ 5 ลูกนะครับ ตามด้วยไก่ วันนี้ใช้เป็นในส่วนของสะโพก หั่นชิ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตามด้วยพริกแห้ง พริกไทย แล้วก็กระเทียม แล้วก็ใบโหระพาครับ ก็เด็ดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปหั่นเตรียมในส่วนของมะเขือยาวกันก่อนเลยครับ ก็หั่นตามแบบนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นเพื่อนๆก็แช่ไว้ด้วยนะครับ เพื่อนๆหั่นเสร็จเรียบร้อยแช่ไว้ด้วยนะฮะ มะเขือยาวของเราก็จะได้ไม่ดำนะครับ นี่เลยเทคนิคง่ายๆนะ หั่นทิ้งไว้ก่อนครับ มะเขือยาววันนี้ได้มา 10 บาทนะครับเพื่อนๆ ก็อาจจะไม่ได้สวยมากแต่ว่าถูกมากๆครับเพื่อนๆเราก็เลยนำมาทำคลิปนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ได้วัตถุดิบที่ถูกก็ประหยัดไปอีกหนึ่งเมนูนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาตำพริกกระเทียมแล้วก็พริกไทยให้ละเอียดเลยครับ วันนี้ผมจะใช้เป็นพริกแห้งนะครับ เพิ่มความเผ็ดร้อนให้กับผัดของเรานะครับ ใครไม่มีพริกแห้งใช้เป็นพริกสดพริกแดงจินดาได้เลยนะครับ หรือว่าใช้ผสมกันก็ได้นะฮะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยความเผ็ดก็แล้วแต่ความชอบนะครับ ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปครับ จากนั้นก็ใส่พริกกระเทียมลงไปได้เลยนะฮะ ก็จะไม่ต้องรอให้น้ำมันเดือดจนเกินไปนะครับ ร้อนจนเกินไปนะฮะ เราก็ใส่ลงไปได้เลย จากนั้นนะครับ เราก็ผัดให้มีกลิ่นหอมขึ้นมาเลยครับ ผัดจนได้ที่แล้วนะครับ ก็นำไก่ลงไปผัดต่อได้เลยครับ ขั้นตอนนี้ก็จะฉุนนิดนึงนะครับเพื่อนๆใส่ไก่ลงไปนะครับ ผัดให้มันสุกแค่ประมาณ 80% นะครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราก็จะใส่ในส่วนของมะเขือยาวลงไปครับ ก็ได้ที่เป็นที่เรียบร้อยตามด้วยมะเขือยาวนะครับ จากนั้นเราก็จะผัดคลุกเคล้าไปกับน้ำมันสักพักหนึ่งก่อนนะครับ นี่เลยผัดตามแบบนี้เลยนะครับ ระดับไฟก็ใช้เป็นระดับไฟแรงก่อนนะครับ ในขั้นตอนผัดพริกกระเทียมนะครับ เพื่อนๆก็ใช้เป็นระดับไฟอ่อน พอใส่ไก่ลงไปเนี่ยก็ปรับเป็นแรงขึ้น แล้วก็ตามด้วยมะเขือยาวนะครับ ผัดคลุกเคล้าไปสักพักหนึ่งเรียบร้อยแล้วก็เติมน้ำลงไปสัก 2 ทัพพีแบบนี้ครับเพื่อนๆ จากนั้นก็ผัดคลุกเคล้าให้มันทั่วๆก่อนเนาะ เกลี่ยให้มันทั่วๆ จากนั้นเพื่อนๆก็นำฝาหม้อนะครับมาปิดทำการอบไว้นะครับ เพื่อที่ทำให้มันสุกทั่วถึงกันนะครับ ใช้เวลาอบสักประมาณ 2 นาทีนะครับ เพื่อนๆ เราก็เปิดมาพลิกใหม่นะครับ แล้วก็ปิดใหม่นะครับ ปิดๆเปิดๆแบบนี้นะครับ ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 2 นาทีครับ ก็เช็คความอ่อนความนุ่มไปด้วยนะครับ ครบ 2 นาทีเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เปิดเช็คดูอีกทีนึงนะครับว่านิ่มได้ที่หรือยังนะครับ ไม่ต้องให้มันนิ่มจนเละจนเกินไปนะครับ เพื่อนๆแค่มันอ่อนตัวเนี่ย เพื่อนๆก็โอเคแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องผัดต่ออีกในการปรุงรสชาตินะครับผมปิด 2 รอบนะครับ ก็โอเคแล้วนะครับ จากนั้นก็มาปรุงรสชาติกันครับ ใส่ซอสหอยลงไป ตามด้วยซอสปรุงรส ตามด้วยซีอิ๊วขาว ตามด้วยน้ำตาลทรายเพิ่มความกลมกล่อมครับนะฮะจากนั้นเราก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยนะครับ ใครอยากใส่ผงชูผงปรุงก็สามารถใส่ได้เลยนะครับ ผัดจนทุกอย่างเข้าเครื่องแล้วก็ลงตัวนะครับเพื่อนๆ นี่เลยนะฮะพอเราผัดต่อไปอีกนะครับมะเขือยาวของเราก็จะอ่อนนุ่มพอดีนะครับ ไม่เละจนเกินไปนะครับ ทานอร่อยนะฮะอันนี้นะครับ รสชาติของเราก็เริ่มเข้าเครื่องได้ที่แล้วนะครับ ตามด้วยใบโหระพานะครับ เพิ่มความหอมนะ จากนั้นก็ผัดนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันพอแค่ใบโหระพาของเราสลดเนี่ยก็ปิดแก๊สได้เลยนะครับ นี่เลยน่าทานไหมครับเพื่อนๆกลิ่นหอมมากๆ เมนูนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ผมชอบทานมากๆเลยนะครับ feel เหมือนเราผัดกะเพรานะครับ แต่ว่าเปลี่ยนเป็นใบโหระพานะครับเพื่อนๆก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูมะเขือยาวผัดใบโหระพาใส่ไก่นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆลองนำไปทำตามกันดูได้เมนูนี้นะครับ ทานกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยมากครับ และถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ